สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ถุงเงินพารวยกะจะมาพาไปตามแนวทางของเลขมีที่มาจากเชียงใหม่ เลขหลวงตาฝากมานะคะ เลขหลวงตาฝากมางวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาไม่เข้า เลขหลวงตาฝากมานี่จับคู่ให้หกคู่เนาะค่ะเนาะผู้ใดสะดวกจดกะล้อจดได้เนาะค่ะเนาะไผสะดวกแคบกะค่อยล้อแคบเนาะค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะ เลขมีที่มาจากเชียงใหม่ เลขมีที่มาจากเชียงใหม่งวดที่ผ่านมาให้ล่าง ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ แต่ว่ากอดคอกันขึ้นบน เลขมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียว แต่กอดคอกันขึ้นข้างบนนะคะ กอดคอกันขึ้นข้างบน เพิ่นให้หกกับสองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าเด้อ เพิ่นให้หกกับสองหกกับสองแล่นขึ้นข้างเทิง มันมีที่เพิ่นให้เนาะค่ะ เพิ่นให้หกหนึ่งสองหนึ่งหกเก้าสองเก้าแล้วมัน มันกลับหัวเนาะค่ะเนาะกลับหัวเป็นที่หกสองเนาะค่ะตัวนี้งวดเก่า เลขออกหกหกสองข้างล่างสามเจ็ดเลขเพิ่นกอดคอกันขึ้นข้างเทิงเนาะค่ะเนาะเลขมีที่มาจากเชียงใหม่ เอาค่ะมาเอาเลขหลวงตาก่อนเนาะค่ะเนาะเลขหลวงตาฝากมา บนล่างกลับด้วยกลับน้ำเด้อค่ะกลับน้ำเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ของถุงเงินพารวยเพิ่นกับพากันซื้อเด้อค่ะ ซื้อเลขตรงๆบ่ค่อยกลับกันปานใดเด้บอกให้กลับบ่ค่อยกลับกันดอกเด้ค่ะ ต้องเฮ็ดให้นำเด้เลขนี้ย่านย่างเดียวเนาะค่ะย่านเก้าเป็นหกย่านหกเป็นเก้าให้ระวังเก้าเนาะค่ะถุงเงินพารวยจีเขียนให้เนาะค่ะเนาะให้เขียนให้แล้วก็ผู้ใดมากกะจัดไปเด้อค่ะเด้อใครชอบก็จัดไปถุงเงินพารวยเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าให้ระวังเนาะค่ะให้ระวังหกกับเก้าระวังหกเก้าระวังหกกับเก้านะคะ ให้ระวังหกกับเก้ามันจะกลับหัวเนาะค่ะเนาะถุงเงินพารวยก็เลยเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะให้ระวัง เพราะว่าเลขเลขหลวงตานี่ โอกาสมันโอกาสมันกลับหัวมีเนาะค่ะเนาะโอกาสกลับหัวมี จับคู่นะคะเลขหลวงตาจับคู่ให้ทั้งหมดหกคู่บนล่างกลับด้วย จับคู่ให้ที่ หนึ่งสาม หกเก้า หกเก้านี่ก็อันตรายเนาะค่ะเนาะระวังหกกับเก้า หกอาจจะเป็นเก้าเก้าหรือหกหกแบบนี้นะคะอาจจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือจับคู่ให้ที่หนึ่งสามหกเก้า ศูนย์สอง แล้วก็ แปดเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า เอาพอไปจ่ายให้แน่ จ่ายให้แน่ค่อยอัดคลิป
ต่างพอมันนี่ไง
เอาเนี่ย
มา
อยู่ในคลิปอยู่เลยนี่
หกสิบเก้าบาท
เอาไหมเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้ที่หนึ่งสาม หกเก้า ศูนย์สอง แปดเก้า เจ็ดเก้าห้าเก้านะคะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะพอดีเขา มาส่งของเนาะค่ะเนาะอัดคลิป ตัดต่อคลิปบ่เป็นซ้ำเอาเอาแบบจังซี่ล่ะได้ยินเสียงพร้อมเลยเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเลขหลวงตาฝากมาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะให้ระวังเด้อค่ะระวังหกกับเก้าเนี่ยถุงเงินพารวยเขียนให้อยู่เนาะค่ะเนาะให้กันนะคะกันไว้เลย ป้องกันไว้เนาะค่ะเนาะตัวนี้คือตัวกันนะคะ ถ้าเลขละเก้ามาที่เป็นยังสี่ละเบื้องแล้วมันก็คือหลายคู่ผู้ใดมากะจัดผู้ใดคัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ คือมันมันมีหลักเก่าย้ำใดอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่า งวดที่ผ่านมานะคะนวดวันที่สิบหกกันยาให้สองเก้าเก้าสองเยอะมากแล้วมันก็ออกหก มันก็ออกที่ หกสองนะคะเยอะมากนะคะมาค่ะต่อไป ต่อไปเป็นเลขมีที่มานะคะเลขมีที่มาจากเชียงใหม่ เลขมีที่มาจากเชียงใหม่นะคะเลขมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ ล่างอย่างเดียว เลขมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวให้ห้ากับแปดวิ่งลูดหากับแปดเนาะค่ะเนาะวิ่งลูดห้ากับแปด วิ่งลูดห้ากับแปดนะคะจับคู่ให้ที่ จับคู่ให้สี่คู่เนาะค่ะจับคู่ให้สี่คู่ จับคู่ให้ที่ห้าหนึ่ง เว้าไม่เด้อค่ะเว้าผิดจับคู่ให้ที่ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด แปดศูนย์แปดเจ็ดนะคะเว้าผิดเนาะค่ะเนาะเว้าผิดเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไม่ได้จับหาหนึ่งเนาะค่ะถ้าผู้ใดมากว่าถุงเงินเว้าผิดกะจัดไปได้เนาะค่ะเนาะอาจจะม้าก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าเว้าผิด เว้ากันลิ้นพันกันอยู่เนาะค่ะเนาะจะกี่ฟ้าวเว้าไปใส่เนาะค่ะ เว้าเพราะให้มันได้แปดนาทีแต่ก็เว้าเร็วเร็วให้มันเลยแปดนาทีของเพิ่นเนาะค่ะเข้ากำหนดมาว่าต้องให้เว้าได้ให้แปดเก้านาทีแต่ว่าท่านผู้ชมก็ส่วนมากก็บ่ค่อยเบิ่งกันจบประมาณนั้นหรอกเนาะค่ะก็ปัด หยุดคลิปแล้วก็ปัดเบิ่งเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าผู้ใด สนับสนุนเบิ่งในช่องถุงเงินพารวยแบบบ่ข้ามบ่รูด ก็ ขอบคุณเนาะค่ะเนาะบ่ข้ามบ่รูดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะผู้ใดมักตัวเลขของเชียงใหม่ก็เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะให้แคปหน้าจอนะ เลขเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะเลขมีที่มาจากเชียงใหม่ นี่เนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะงวดเก้าเนาะค่ะเนาะให้มาหกกับสองกอดข้อกันขึ้นข้างบน งวดนี้ให้มาห้ากับแปด ให้มาห้ากับแปดเนาะค่ะเพิ่นเน้นที่ห้านะส่วนมากจะเน้น จะเน้นที่ห้าน่าจะเป็น ห้าศูนย์หรือเปล่านะคะน่าจะเป็นห้าศูนย์หรือเปล่า มากระจัดเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอคู่นะคะเดี๋ยวให้แคปคู่เด้อ กับหลวงตาฝากมา แคปคู่เลยเนาะค่ะ แคปคู่เลยนะคะของหลวงตาฝากมา เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ จบคลิปนี้แล้วกะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แน่เนาะค่ะเนาะผู้ใดมาคลิปนี้ จบคลิปนี้ไผเขามาเห็นในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหลวงตาฝากมาแล้วก็ เลขมีที่มาจากเชียงใหม่นะคะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีในตัวเลขของคลิปนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็จัดได้เลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณขออวยพรให้สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จโชคดีโชคดีสวัสดีค่ะ